ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไข่ดาวไหมโอ้ย
วินไม่ร้อนเหรอลูก
ดีมคิด
สวัสดีครับ วันนี้วินมารีวิวอะไรครับทอดทอดไข่ใช่ไหมขอดูหน่อยนี่
จาน จานจานจานแกะกันเถอะ
แจกกันเถอะ
คุณผู้ชมทุกคน
ขอดูหน่อยเอาแกะให้ดูหน่อย มันมีเป็นกระทะมาให้ แล้วข้างในเป็นไง โอ้ ข้างในก็จะมีตัวนี้ ที่ให้โรยกระทะ แล้วก็เป็นตะหลิว
ทำไมมัน เอาต้องทำยังไงอ่ะ
วินต้องแกะซองก่อนลูกอืมอืม
เทเลยเทเลย โอ้โห
น่ากินเอาไว้กินได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนต้องเทต้องเอาไข่ลงไปก่อนครับ
เอ๊ะ
นี่ไข่ดาว
อ่ะ
อ่ะ แกะไข่ดาว
ไข่ดาวเหรอ
วินระวังนะ
จ๋า
ระวังมันร้อนนะ ระวังมันร้อนนะวิน
ไม่ร้อนเลย
ใส่ไข่ดาวไปแล้วด้วยมันร้อน
ใส่ไข่ดาว
เฮ้ย
อ่าไข่ไม่ออกไข่ไม่ออกเอามา
โอ้
ไข่ร้อนแล้ว
กระทะกระทะเดือดแล้วอืมวินมันเดือดแล้ววิน
ไม่จะรู้สึกเย็นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้สึกเย็นอยู่เลย
ทอดสิ ทอดสิ ทอด เอานี่เขี่ยๆอย่าใช้มือมันสกปรก
เลย
เอาตะหลิว
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ยัง
ระวังไข่แดงแตกนะ
นั่ง
นี่อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย ทอดทอดไข่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไข่ดาวไหมโอ้ย
วินไม่ร้อนเหรอลูก
กินเลยเหรอ
หรือลิ้นร้อน
รสชาติเป็นยังไง
อืมไม่ร้อนแต่ว่าอร่อยดี อร่อยดีขอต้มก่อนนะ
เขาเรียกว่าทอด
โถโถโถ
ทอดไข่ไง
โถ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 เตอใครเธอใคร
ไหนลองชิมดูซิลองชิมดูซิ
แต่ลองชิมดิไข่สุกแล้วอ่ะลองชิมไข่ดูสิ
อ้าวเอามันต้องตัดก่อนนะ
กำลังเดือดๆเลยเนี่ย
หมดเลยหนูดูดให้หมดก่อน
รสชาติมันรู้สึกอร่อยแต่ว่ามันรู้สึกปลกเลย
เป็นยังไงอะ
มันกินสิแล้ว
ก็อร่อยดีนะไหนวิลองชิมดู
เนี่ย
โอ้โห น้ำมันเยอะเลยอะดูดิ น้ำมันเต็มเลยอะ
เปรี้ยวเลยอ่ะ ขอดูหน่อย
วินน้ำมันเต็มเลยนะ ลองเทน้ำมันออกมาสิ
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยววินเต็มน้ำมันออกมาให้
นี่เท เทน้ำมันออกมา โอ้โห น้ำมันเต็มเลยวิน วินลองชิมดิ กินเข้าไป
อะไรน้ำมันอ่ะเป็นของว่างเลย
จริงเหรอ
ดิวินตะ
อืมตัดเลย
อืมอืมอืม
ทีที
ระวังร้อนนะมันเป็นเยลลี่จ้ะ
อืม
นะนะนะ
อุ้ยหอมแล้ว
หนึ่งของกินก่อนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คุณผู้ชม
เป็นยังไง อร่อยไหม
เปรี้ยวอ่ะ
อ่ะ
เด้
เป็นไง
ลองกินดูสิ
อือหือเอามาเป็นเยลลี่ให้ลองชิมไหม
มามาเปรี้ยวอ่ะ
ให้หมามาป้อนน้อง
มามามา
อันใหญ่ไปอันนี้อันนี้เอาอันเล็ก
มา
เอาป้อนหมามา
มา ชิมสิ
อื้อหือนี่น้องจีน
มันมันเค็มหรือมันเปรี้ยว
ชิมไข่ไหมกินไข่ไหมอาปาก
เอาเลอะเลอะ
อร่อยไหม
ไข่มาแล้วค่ะค่ะไข่มาแล้ว
อร่อยไหม
กิน
ชอบเหรอคะ
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ